Liverpool เปิดศึกแดงเดือดล่ากองหน้านาโปลีตัดหน้าแมนยูในครั้งนี้ สุขภาพสำคัญที่สุดนะ นาเกลมันเตือนเซเนกัลอย่าฝืนใช้มาเน่เด็ดขาดนะ JK จี้เจ็บประจำบานเวิลด์คัพไม่ SMS หาและน่าดูอย่างแน่นอน อดีตแข้งเชื่อ FSG สุดโชคดีได้ครอบเป็นกุนซือ Liverpool ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสโมสร Liverpool กลายเป็นหนึ่งทีมที่กำลังมีข่าวให้ความสนใจกองหน้าของนาโปลีอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮม โดยมีแมนยูคู่ปรับสำคัญในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมไล่ล่าผู้เล่นรายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโคโดยทางเอ็กโคได้อ้างการรายงานจากทางลาเกซาตาเดโลสปอร์ตว่าหงแดง Liverpool นั้นกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวแนวรุกทีมชาติไนจีเรียมาร่วมทีม โดยสื่อของอิตาลีระบุได้ว่าออเรเลียงเดอะบรเรนติสเจ้าของทีมอาซูราได้ตั้งค่าตัวผู้เล่นคนสำคัญเอาไว้สูงถึง 87.49 ล้านปอนด์หรือประมาณ 100 ล้านยูโร โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูเองก็มีข่าวจับตามองโอซิมเฮมอยู่เช่นเดียวกัน แต่ก็คาดกันว่าทางนาโปลีจะไม่ยอมปล่อยตัวกองหน้าของพวกเขาออกจากทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้โดยทันที ซึ่ง Liverpool ก็กำลังต้องการเสริมทัพอย่างเร่งด่วน หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลเป็นต้นมา ซึ่งดาวยิงในวัย 23 ปีรายนี้ ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทางเจเกนคอฟในแนวรุก โดยที่ฤดูกาลนี้เจ้าตัวยิงไปแล้วทั้งสิ้น 9 ประตู จากการลงเล่นในทุกรายการทั้งหมด 13 เกม ยูเลียน นาเกลมันกุนซือบาเยิร์นมิวนิกระบุว่าทีมชาติเซเนกัลไม่ควรจะฝืนส่งซาดิโอ มาเน่ลงเล่นเร็วเกินไป พร้อมบอกว่าเสือใต้จะแจ้งดูอาการของมาเน่ในช่วงไม่กี่วันหลังจากนี้ต่อไปอีกด้วย โดยทางยูเลียน นาเกลมันเทรนเนอร์บาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันเตือนทีมชาติเซเนกัลว่าไม่ควรจะฝืนใช้งานซาดิโอ มาเน่ปีกคนเก่งของทีมหากเขายังไม่มีความฟิตที่ดีพอโดยมาเน่ได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณกระดูกน่องจากเกมที่ช่วยให้ต้นสังกัดชนะแวนเดอร์เบรเมนไป 6-1 เมื่อวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจะทำให้ตอนนี้หลายคนกลัวว่าเขาจะอดลงเล่นศึกฟุตบอลโลกปี 2022 แต่สุดท้ายเซเนกัลก็ยังใส่ชื่อเขาไปลุยที่กาตาร์เพิ่มเติมอีกด้วยนะ เราจะทำการเช็คอาการของเขาอีกครั้งในช่วง 10 วันหลังจากนี้ จากนั้นเราก็จะรอดูว่าการฟื้นตัวของเขาจะเป็นยังไง แน่นอนว่าเซเนกัลจะส่งเขาลงเล่น แต่ถ้าเกิดเขามีอาการปวดแล้วก็เขาก็ไม่สามารถลงเล่นได้ สุขภาพมันสำคัญกว่าฟุตบอลนะ นั่นเป็นประเด็นของทั้งของเราและก็ของทุกฝ่าย นาเกลมันคนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายในครั้งนี้ เจเกนคอปผู้จัดการทีม Liverpool จี้ผู้เล่นในสังกัด 7 รายที่ติดทีมชาติไปเล่นฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2022 ต้องมันส่งข่าวความคืบหน้าทั้งดีและก็ร้ายของตนเอง เพื่อทางต้นสังกัดจะได้ประเมินแผนงานถูก ส่วนใครบกพร่องเรื่องดังกล่าวกลับมามีซ่อมหนักอย่างแน่นอน โดยหงแดงมีผู้เล่นไปล่าแชมป์โลกที่กาตาร์ประกอบไปด้วยจอร์แดน ฮานเดอร์สัน เทนนิสเดอร์อาโน อลิสันเบเกอร์ ฟาบินโญ อิบราฮิมาโคนาเต้ ดาวินดูเยส และก็เฟอร์จิลฟันไดดูจากทางชาติมาติภูมิมีโอกาสทะลุเข้าถึงรอบน็อกเอาท์ทั้งสิ้นนั่นหมายความว่าอยู่กาตาร์จนเข้าเดือนธันวาคม ดังนั้นคล็อปจึงอยากจะทราบความเคลื่อนไหวทุกฝีก้าวเนื่องจากทางวันที่ 5 ธันวาคมนี้ ทีมจะเริ่มเขียนแผนงานสำหรับสู้ศึกครั้งหลังซีซั่น 2022 กันต่อไป จำนวนที่ไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2022 นั้นไม่ได้มากมายมีเพียงแค่ 7 คน แต่สำคัญทั้งสิ้น ซึ่งเราก็ตรากฏนะฮะอย่างชัดเจนเมื่อไปรับใช้ทีมชาติอยู่แล้ว เรื่องเด็กๆต้องส่งข้อความมาหาผม หากมีปัญหาใดๆก็ตามเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจบแมตช์ในครั้งนี้ โดยในฟีฟ่าเวิลด์คัพอาจจะต่างออกไป เพราะเราสามารถรับชมเกมไปทั้งหมด สามารถเห็นได้ว่าใครเล่นเป็นยังไง ใครไม่ได้ลง เราสามารถอ่านข่าวและก็ทราบข้อมูลทั้งหมดได้ แต่ถ้าเป็นเกมทีมชาติปกติเช่นบราซิล ลงเล่นแข่งขัน มันติดตามข้อมูลได้เองยากนะ ดังนั้นก็จำเป็นที่ผู้เล่นต้องแจ้งแก่สโมสร ข้อตกลงดังกล่าวก็คงใช่อยู่แง่งๆในครั้งนี้ หรือในห้องแชทของเหล่าผู้เล่น มันชัดเจนว่าถ้าทีมของใครชนะเกมนี้ บทสนทนาใน WhatsApp ก็เด้งเตือนทั้งคืนอยู่แล้วท่านี้เราจะไปเปิด training camp รออยู่ที่ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไม่ไกลจากกาตาร์หากผู้เล่นคนไหนด่วนตกรอบไวสามารถเข้าสมทบทันทีได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเลือกที่นั่น ตามแผนหงแดงจะไปมินิแคมป์ยังตะวันออกกลางตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม ใช้เวลาประมาณราว 10 วัน จากนั้นกลับอังกฤษเตรียมเตะลีกคัพรอบ 4 พบแมนเชสเตอร์ซิตี้กลางสัปดาห์แรกหลังนัดชิงฟีฟ่าเวิลด์คัพวันที่ 18 ธันวาคมที่ถึงนี้ โคเซ่ เอเมริเก้อดีตแบ็กซ้ายของ Liverpool ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชื่อว่า FSG หรือว่าแฟนเบย์สปอร์ตกรุ๊ปนั้นโชคดีเหลือเกินที่พวกเขาแต่งตั้งเจเกนคอฟเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมเมื่อปี 2005 เมื่อดูจากนโยบายการซื้อขายผู้เล่นที่ผ่านมาตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโคซึ่งจอห์นเฮนรี่ตัวแทนกลุ่มทุนจากอเมริกาเข้าเทคโอเวอร์สโมสรเมื่อปี 2010 ด้วยเม็ดเงินเพียงแค่ 300 ล้านปอนด์และจากนั้นในปี 2015 ก็ได้แต่งตั้งให้อดีตกุนซือดอร์ทมุนด์เข้ามารับงานในถิ่นแอนฟิลด์ก่อนจะนำพาพวกความสำเร็จสู่ทีมอย่างมากมายท่ามกลางนโยบายการใช้เงินในตลาดซื้อขายที่เน้นความคุ้มค่าเป็นสำคัญโดยเอเมริเก้ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า FSG เนี่ยทำเงินได้อย่างมากมายมหาศาลหลังจากที่พวกเขาซื้อสโมสรมาด้วยราคา 300 ถึง 400 ล้านปอนด์ซึ่งตัวเลขตามที่เป็นข่าวอยู่ที่ประมาณราว 4,000 ล้านปอนด์เลยทีเดียวพวกเขาทำได้ดีทั้งการขยายสนามและก็การสร้างศูนย์ฝึกซ้อมใหม่แต่ก็โชคดีมากๆด้วยที่ได้เจเกนคอฟมาเป็นกุนซือในครั้งนี้ท้ายที่สุดแล้วผมว่ามันจะเป็นเรื่องดีถ้าพวกเขาตัดสินใจขายสโมสรในขณะที่ผ่านมาทำให้ทีมกลายเป็นคู่แข่งของแมนซิตี้ได้จากเงินที่ลงทุนไปแต่ถ้าไม่ขายผมก็คิดว่า Liverpool ก็คงจะประสบความสำเร็จเหมือนเดิมดังเช่นหลายปีที่ผ่านมาแต่ถ้าพวกเขาอยากจะขายและมีใครสักคนหนึ่งต้องการจะเข้ามาลงทุนผมเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากเพราะคุณต้องการที่จะได้ให้โอกาสคนอย่างเจเกนคอปได้ใช้จ่ายอย่างที่เขาต้องการเสียสักทีอดีตนายนักเตะ Liverpool คนนี้ก็ได้กล่าวชิงท้าย ดูเย่ซาเลต้าซากองหลังเซาท์แฮมป์ตันพูดถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเคยเกือบได้ย้ายมาที่เป็นนักเตะของหงส์แดง Liverpool ในปี 2021 โดยต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2021 ในช่วงเดือนมกราคมที่แล้ว Liverpool มีปัญหากองหลังบาดเจ็บหนักเจเกนคล็อปได้เจรจาเพื่อหวังดึงตัวกองหลังทีมชาติโครเอเชียวัย 22 ปีรายนี้ที่อยู่กับทางโอลิมปิกมาร์เซย์ในฝรั่งเศสมาแก้วิกฤตในครั้งนี้โดยนักเตะเดินทางมาที่สนามบินโดยมีจุดหมายปลายทางคือ Liverpool เพื่อตรวจร่างกายแล้วอย่างไรก็ตามมาร์เซย์นั้นกลับไม่ยอมขายซาออกจากทีมทำให้ Liverpool อกหักต้องไปดึงตัวโอซานคาบักกับทางเบนเดวิชมาเสริมทัพแทนในช่วงเวลานั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ซาในที่ในค่ำคืนวันนี้มีโอกาสลงเล่นกับทาง Liverpool ได้กล่าวนะว่ามันเกิดขึ้นเร็วจริงๆนะตอนนั้นซาต้องย้อนความไปคุณก็รู้ว่าพวกเขาเป็นนักเตะบาดเจ็บหลายคนเซนเตอร์ฮาฟดังนั้นเอเจนต์ของผมโทรหาผมและบอกผมว่าเฮ้ย Liverpool สนใจผมนะพวกเขามีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างและผมเองก็ต้องการจะย้ายไปร่วมทีมด้วยเพราะ Liverpool เป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ลงตัวระหว่างมาร์เซย์กับ Liverpool แต่ผมไม่ได้อยากไปที่ลงลึกมากกว่ามันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่แล้วกับทางเซาท์แฮมป์ตันและกำลังสนุกกับการเล่นในอังกฤษพวกเราเผชิญหน้ากับทาง Liverpool และมันจะเป็นบททดสอบที่ดีในครั้งนี้ เจเกนคล็อปนายใหญ่ Liverpool ยังไม่ตัดสินใจว่าจะวางแผนแบบไหนในเกมที่หงแดง Liverpool จะต้องลงเล่นในศึกคาราบาวคัพรอบ 4 กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในแง่ของการจัดทีมซึ่งผู้จัดการทีมตอบคำถามในเรื่องนี้ในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมไม่รู้จริงๆนะว่าเรื่องนี้คือเรามีโปรแกรมซ้อมช่วงก่อนจะกลับมาเตะหลังฟุตบอลโลกก่อนเกมนั้นซึ่งนักเตะมีส่วนร่วมแน่นอนว่าเรานั้นก็มีส่วนร่วมหวังว่าจะฟิตพอและก็อะไรแบบนั้นและก็ได้ปรีซีซั่นผมคิดว่านั่นเหมือนกับทางซิตี้แน่นอนว่าซิตี้มีนักเตะไปฟุตบอลโลกมากกว่าเราดังนั้นเราต้องรอดูว่าใครจะพร้อมยังไงซะก็ตามนี้มันจะเป็นแบบนั้นเสมอนักเตะคนไหนพร้อมก็เป็นตัวเลือกและอะไรแบบนี้เพราะความเข้มข้นของโปรแกรมทำให้ต้องจัดให้ลงตัวเสมอผมต้องบอกอย่างนั้นนะถ้าเกมกับดาร์บี้เป็นเกมเดียวในรอบ3สัปดาห์เราคงจะจัดทีมแตกต่างไปจากนี้มันชัดเจนอยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่บังคับให้เด็กลงไปและมันเป็นรายการของเด็กน้อยหรืออะไรแบบนั้นแต่เราชอบมันในแบบนี้นั่นคือวิธีที่เราสามารถใช้รายการนี้เพื่อส่งดาวรุ่งลงไป สำหรับทางเกมนี้ผมไม่รู้เราจะกลับมาจากแคมป์ฝึกซ้อมของเราและผมจะต้องตัดสินใจในช่วงเวลาที่เกมจะมาถึงในครั้งนี้อย่างแน่นอน และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆครับ